สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนที่ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ คุณฝึกภาษาอังกฤษ คุณอยากจะพูดให้ได้เก่งๆ ให้ได้เร็วๆ ด้วยความมั่นใจ แล้วก็จะได้มีการฝึกออกเสียงให้ผู้ฟังคุณเข้าใจด้วย คุณต้องไปหาคนคุยด้วยนะคะ โอ๊ตแนะนำนักเรียนโอ๊ตให้ไปหาคนคุย ให้ไปหาต่างชาติ หาฝรั่ง หาชาติไหนก็ได้นะคะ แล้วเว็บเนี่ยมีทั้งเว็บเดท มีทั้งเว็บแชท มีทั้งเว็บหาเพื่อนฝึกภาษาต่างประเทศอะมันมีเยอะแยะมากมายเลยอะคุณไปหาดูนะคะ คุณต้องมีความกล้าและอย่ากังวลว่า เอ๊ะ ฉันจะพูดกับเขาเนี่ย จะพูดผิดแกรมมาไหม จะพูดสำเนียงไม่ดีไหม หรืออื่นๆด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ให้ตัดความกังวลตรงนี้ออกไปนะคะ พูดก่อน เมื่อคุณพูดไปแล้วเนี่ย คู่สนทนาของคุณน่ะ เป็นคนที่บอกให้คุณรู้ เขาไม่ได้แบบพูดตรงๆออกมาทุกคนหรอกนะ แต่การที่เขาอะโต้ตอบกับคุณเนี่ยแหละ จะเป็นตัวที่บอกให้รู้ว่าภาษาอังกฤษของคุณน่ะ เป็นยังไง เข้าใจง่าย เข้าใจยาก พูดผิดพูดถูกหรือยังไงนะคะ หาคนคุย คุณจะได้พูดได้ พูดเก่งและมีความมั่นใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย สวัสดีค่ะ